20,000นะ20,000ครับ ดูประเภทครับเคมี 20,000ครับอ้าวใส่เข้าไปแล้ววงในมาเสียบเข้าไป อัดเข้ามา ไม่สนนะครับตอนนี้เสียบได้เสียบเลย เสียบให้อยู่ครับตีให้อยู่ นี่ เห็นว่าพวกเราดูนะครับตัวน้อยๆหรือว่าทารกเงินล้าน อ้าวแทง เตะสูงออกครับทางด้านของ แสนสิงห์ ยอดเพชรจริงก็ พยายามเดิน นี่ทายาทของยอดเพชรเอก อ้าวดันเข้าเชือกตี โอ้โห ได้ดูคู่นี้ถือว่าคุ้มค่าครับ คุ้มค่าทีเดียวครับ แสนสิงห์ก็ชนะเกรียงชัยครับ มาจากอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วมาที่บ้านนาบุรีรัมย์ ยอดเพชรจริงก็สู้เต็มที่มีศอกเจอเข่าครับ เอาศอกมาเข่าไป ขยับขยับไว้ แสนสิงห์โดนซ้าย ของยอดเพชรจริงกระตุกกระชากพลิกไม่ได้ตี นี่เหลี่ยมครับเหลี่ยมนี้โอ้เหลี่ยมนี้ ทางด้านยอดเพชรจริง เดินต่อครับเสียบ เสียบมาเสียบคืน นี่ โอ้พลิ้วเลยครับ ยกให้ ต่อยด้วยแข้งซ้ายเจอเข่ามาเข่าซ้ายแสนสิงห์ ดันมาโอ้นี่ดูกันยาวๆครับ หนังชีวิตแน่นอนครับดูแล้ว หมดยกหนึ่งครับหมดยกหนึ่งพี่น้องครับโอ้มันเหลือเกิน รอแป๊บหนึ่งครับให้น้ำแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวกลับมา เพชรศรีรุ่งบอลลูกบัวทองกับน้องเฟสชอชัดชัยครับเตรียมเลยครับและต่อด้วยอะตอม สิทธิ์ผู้ช่วยตุ๊กกับสบายเงิน ปอเพชรบัวทองเตรียมไว้เลยครับ ทีมงานปอเพชรบัวทองสองคู่ติดต่อกัน เตรียมให้ทัน เป็นทีมงาน เรียกว่า มีระดับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง แบ่งสรรปันส่วนกันช่วยกันดูแลเพื่อความต่อเนื่อง ยกสองครับพี่เลี้ยงลงได้เลยครับ ทีมงานคุณบุญช่วยเกลียวทองทีมงานของอาจารย์พรชัยครับแดงเงินก็ทีมงานของ ยอดพระเอกสิทธิ์ดาอ้วนยอดพระเอกสิงห์เจ้าปัญญา ทีมงานปัญญาสุขกับวัฒนาจินดาศรีโอ้มาเพียบเลยครับ ทางด้านของทีมงานจากบ้านหนองสิงห์ทางด้านบ้านปลาเข็ง จากจอมพระครับ แดงก็ทีมงานจากสองชัดกระสังบุรีรัมย์ ตามต่อเลยครับ จากสเม็ดมา ยกสอง นอกต่อครับ เสียบเข้าไป ยอดเพชรจริงขึ้นคอเอาแสนสิงห์รอจังหวะก่อน นี่ จังหวะแทงครับเสียบด้วยเข่าครับ เอาละเอามาเตะซ้ายมายอดเพชรจริงเนี่ยต้องล็อกซ้าย แสนสิงห์ล็อก นี่กดแขน ยกขาตั้ง ปล่อยมือก่อนครับปล่อยมือก่อน ยอดเพชรจริงเตะซ้ายเตะซ้าย แสนสิงห์เสียบเข้าขาล็อกมาแทงเข่าซ้ายเจ็บนี่เอาศอกเข่า เข้ามาเข้าไปมาเข้ามา โอ้โห ตีได้ทุกท่านะเตะซ้ายมาหมัดซ้ายเตะเข่าซ้ายมา นี่ เริ่มจับ นี่เสียบ เน้นๆศอกขวาเจอแล้วเข่าขวามาแสนสิงห์เข่าซ้ายแล้วยิงกระตุกมาแทง โอ้โห อาวุธรวดเร็วครับรวดเร็ว เสียบมา นี่มาล็อกแสนสิงห์เจอแข้งยอดเพชรจริงเสียบ โอ้โห อาวุธพลิ้วทันดัน ยัดไส้นี่ แสนสิงห์ล็อกล็อกตี นี่เอ้า พลิกเหลี่ยมไป ยอดเพชรจริง เตะซ้าย แสนสิงห์ล็อกตีเข้าขา ตีเข้าซ้ายมากระตุก ดึงเหลี่ยมโอ้โห ยอดเพชรจริงกระตุกเหลี่ยมนะครับ เตะซ้ายมาแล้ว แสนสิงห์ ล็อกมา แทงตามล็อก แทงแทง โอ้โห เดิน โดนหมัด โดนหมัดโดนแข้งโดนแข้งมาจับจับ เข้าไม่ได้ครับแสนสิงห์ โอ้โหพี่น้องครับ สุดยอดเหลือเกินพักก่อนครับ
โอ้โหผ่านไป ครึ่งสองยกเท่านั้นนะครับพี่น้อง ว่ามาตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยนะครับนี่ ชกกัน5 ยกครับโอ้โหยอดฝีมือครับยอดฝีมือ ตัวเล็กๆแต่ว่าฝีมือนี่ไม่เล็กครับ
ดูก็พูดถึงว่าคุ้มค่านะ
แสน สิงห์ครับแล้วก็ยอดเพชรจริง
ครับ คุ้มค่าชกเกินค่าตัวครับเนี่ยดูตัวน้อยๆเป็นมวยประเภทนะฮะทารกเงินล้านนะฮะนี่ช่วงนี้ ชาติกระสังนี่กำลังเล็งอยู่ครับ ดูผลงานนี่จะบรรจุลงรายการ 21 กันยายนที่เทศบาลสองชั้นกระสังบุรีรัมย์รายการใหญ่นะฮะรายการใหญ่ 21 กันยาครับวันนี้เซียนชาติก็มาครับนี่อยู่โน่น เอาละพี่เลี้ยงลงก่อนครับ ไม่แน่ครับ ถือว่าทั้งสองทีมมานี่ทำมวยได้ดี มีคุณภาพมีระดับ แดงทีมงานสพรชัยสนารุ่งโรจน์น้ำเงินก็ทีมงานของ สิงห์เจ้าพระยาทีมงานของสิงห์เจ้าพระเอกครับ ยกสามดูต่อครับ กระทบเข่าแล้วมีเสียบมีแทงมีเตะมีโต้มีมัน นี่สวนด้วยกระดุมซ้ายยอดเพชรจิน แสนสิงห์ล็อกมาแทงเข่าซ้าย มาแทงเข่าขาล็อกมาแทงเข่าขา ยอดเพชรจินเข่าซ้ายเจอแสนสิงห์เข่าซ้ายล็อกมา เสียบด้วยซ้ายตัดแล้วเชือกตีนี่กดไว้ก่อนครับ โอ้แข็งแรงยอดเพชรจินเตะซ้าย จังหวะที่เตะครับโดนถีบ นี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไป โอ้โห ร้ายกาจเหลือเกินร้ายกาจเหลือเกิน อัดเข้าเข้าเสียบเสียบเสียบนี่เอ้าศอกมีศอกด้วยแสนสิงห์ยอดเพชรจิน แม่กระทบเชือกตีเข้ามา เตะซ้ายโดนถีบซ้ายหมัดซ้าย เข่าขวาเข่าซ้ายโอ้สลับเข่าครับแสนสิงห์ รอจังหวะอยู่เสียบเข้ามา โอ้โห เตะซ้ายยอดเพชรจินซ้าย ขวานี่เอ้าซ้ายของแสนสิงห์โอ้แข้ง นี่ ช่วงฤดูฝน มวยดี เสียบมาเสียบคืน นี่ มันต้องอย่างนี้ เน้นๆเปิดด้วยหมัด ตามด้วยศอกเข้ามาแสนสิงห์ นี่เอ้า พยายามหาจังหวะอยู่ ตี ตี เอ้าตีคืนตีมา ตีเอ้า เตะแล้วเข่า นี่ ร้ายกาจเหลือเกิน หมดยกครับหมดยกสามครับ โอ้บรรยากาศการเชียร์ครับวันนี้นี่สุดยอดฮะอาจารย์ด้วยครับสุดยอดมากครับ
เหินฟ้าเล็กครับทางด้านไฟมังกรนะครับมีมา 2,000 บาทนะครับแจ้งให้ทราบก่อน เหินฟ้าเล็กสอดำรินะครับทางด้านไฟมังกร มีมาวางไว้ 2,000 บาท ยังเหลืออีก2 ยกครับพี่น้องครับโอ้โห
เอาละครับมาดูกันต่อครับมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เดี๋ยวไปชิงมวยบ้านตาเข็งจอมพระนะครับ แดงมวยบ้านเสม็ด เสม็ดน้อย เอาตามต่อครับ ใส่กันเต็มที่ครับ เต็มที่กันเลยครับ เข่ามาเข่าคืนเข่านี่เข่าเจอเข่า เสร็จแล้วก็เสียบ เสียบเน้นๆเลย ลูกตัวนี้เป็นหนักๆครับหนักๆแรงๆ จัดหนักจัดหนัก กอดอกเน้นๆเน้นๆมา ตี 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 โอ้ โห หนักเลยครับ เต็มที่แน่นอน ตีแล้วเดิน เสียบ โอ้ ไปเสียบเสียบ หักเหลี่ยมตี พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง จับหน่อยครับ แสงสีต่าง ยกนี้มีอะไรขึ้น ก็เห็นมีอะไรครับเอาดูโอ้ ได้คนละแบบได้คนละอย่างนะครับ
พี่น้องครับ ถ้าสนุกถ้ามันขอเสียงปรบมือดังๆนะครับพี่น้องโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณผู้จัดนะครับโอ้โห ขอบคุณโปรโมเตอร์ครับขอบคุณมากๆเลยครับ ที่นำมวยคู่นี้มาให้พี่น้องชาวตำบลสี่เหลี่ยม ได้ชมกัน
บอกผมว่าก็มีทีมงานคุณสมชายดาศรีมาเชียร์ด้วย ทีมงานเอาละครับทีมงานอย่าเยอะเกินไปนะเดี๋ยวมวยหายใจไม่ทัน ยกสุดท้ายครับยกนี้ครับ เหลือใครเป็นเครื่องพิสูจน์มา การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผลงาน ครับ ยกเดียวครับ โอ้สิงห์มาเตอร์สิงห์มาเตอร์ โยกแล้วตี เคลียร์ครับเคลียร์ครับเคลียร์ครับพักก่อนพักก่อน ลงก่อนครับลงก่อนครับอย่าขึ้น ขึ้นมาสูง เดี๋ยวดูผลคะแนนก่อนครับ ผลคะแนน จากกรรมการชูชีพ รับไปคะแนนจากกรรมการด้านล่าง ไปที่น้ำเงินครับแซง ปลายครับแซงปลาย อาศัยความขยัน เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ได้ฮะเจอกันใหม่ได้คนนี้ ไม่เสียของฮะ